สองต้น only สวัสดีค่ะวันนี้พบกับจ้องสองต้น only วันนี้เราจะมาตลาดหัวตะเข้ใกล้ๆโรงเรียนหนูกันนะคะ
อ่าต้นข้าวพาทัวร์ใช่ไหม
ใช่มีพัดลมด้วย
ร้อนไหมวันนี้
ร้อน
ต้นน้ำดูเรือป่ะ จับมือน้องด้วย เดี๋ยวตก อันนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าหัวตะเข้ที่
เราจะกลับทางไหนอ่ะ
มีขนมเก่าๆเยอะนะ
เราจะกลับทางไหน
นี่เข้าได้นะ ทางเข้าโรงเรียนมาเรียลัย อาจจะพ่อถ่ายรูปให้แม่
และนี่แหละก็เป็นวันหยุดปิดเทอมของลูกๆ พ่อกับแม่ก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศ เดินเล่นตลาดนัดหัวตะเข้กันไปหาของกินอร่อยๆดีกว่า
ก้า
ตลาดนัดหัวตะเข้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะ
มุกแคนดี้
เป็นตลาดเก่าริมน้ำบรรยากาศดีมาก เหมาะกับวันสบายๆแบบนี้เลย ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ปิดเทอมแบบนี้ไม่ต้องไปไหนไกลก็มีความสุขได้
นี่แม่อยู่นี่เดี๋ยวรอแม่ก่อน
แค่ได้ใช้เวลากับลูก ได้กินของอร่อยๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
มาเคนพวงกุญแจหรือว่าจะไป สร้อย
เจ๋ง
พี่โนบุก็มาทำร้าน
นี่เขาก็จะมีกิจกรรมเยอะนะ แล้วก็ตรงท้ายเขาจะมีระบายสี แต่เราไม่ได้ไปตรงท้ายอ่ะมันร้อน เดี๋ยวเราไปหาซื้อขนมกันก่อนดีกว่า ไป
จำได้
อะไรนะคะ
จำได้
มันจำได้เหรอ
ที่ระบายสีไง
มันจำได้ใช่ไหม ตรงท้ายเขาจะมีที่ระบายสีใช่ไหม
ของเล่นหนึ่งอย่าง
และนี่แหละคือเสน่ห์ของตลาดหัว
เป็นที่ระบายสีอ่ะ
ไปสิไป
ตะเข้ ตลาดเล็กๆริมน้ำที่ยังคงบรรยากาศเก่าไว้ครบ เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวันๆ บรรยากาศวินเทจอบอุ่น มีของกินของเล่นและขนมย้อนยุคมากมาย ให้เลือกชมเลือกซื้อกัน
ก็อันนี้มันเป็นยังไงแท่งเหรอ
อี
เนี่ย
พรุ่งนี้ไปวัดศรี อ่า
ลูกบอก
อ่ามาจ่ายตังค์นะ
ลูกบอกเขาฮิตเขาฮิตกันใน
เหรอ
ขอขอขออีกอันได้
เนี่ยเหรอ
เขาฮิตกันใน
ไหม
TikTok เดี๋ยวเราจะซื้อเราจะซื้อไปรีวิว
เนี่ยนะ เดี๋ยวซื้อ ซื้อไปรีวิว
เดี๋ยวเราจะซื้อไป
เอามาสิ
กินกัน เพราะว่าลูกบอกว่า เขากำลังฮิต
เขากำลังฮิตกันใช่ไหมอ่ะไปจ่ายตังค์ทางนี้ไง
ใน ตอนนี้
มา
รีวิวตรงนี้เลยกัน
วัน
วันนี้
นี้เราสามคนจะมารีวิวขนมโบราณ
รีวิว ที่
ที่หัวตะเข้ตลาด
ตลาด
ตลาด
หัว
เก่า
ตลาดเก่าหัวตะเข้อ่า
ค่ะ
ชิ้นละห้าบาทนะทุกคน
มาซื้อได้เลย
นี
เป็นขนมปังครีมนมนะ
่
ธัญพืช
ครีมนมและวัชพืช
อันนี้ก็ห้าบาทนะ
วัชพืชอะไรล่ะ
อันนี้ก็ห้าบาทนะทุก
อัน ห้าบาท
อันละห้าบาทเองนะ
คน
น่ากินมาก
ขนมนกแก้วแกะกันเลย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นหมากฝรั่งนะลูก
อ่านี่ อันนี้เดี๋ยวหมากฝรั่งไม่เอา
เคี้ยวแล้วต้องคายนะ ไม่กลืนนะ โอเคไหม
แกะกันเลย
นี
นี่
่
ธัญพืช
แม่อยากชิมขนมนี้มัน
อ่าข้าวนี้เนี่ย ชิมอันนี้ก่อนเนี่ย
มันคือ เค้กนึ่งนะคน เดี๋ยวเรามาดู
โอ้ ชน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 
อันนี้ texture ของเค้กนึ่ง ดึงดึงนิ่มๆ ดึงดึงนิ่มๆนะ
อ่าต้นน้ำต้องกัดราคาให้แม่ก่อนก็ได้ โอ้นิ่มมาก
อืม
นิ่มมากเลย
อืม ห้าบาทแต่คุ้มมาก
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
กรอบไหมต้นน้ำ
อืม เนี่ย
กี่บาทรู้ไหม สิบบาทเอง
texture เหมือนข้าวซอย ข้าวซอยชัดๆเลย
เรามาแกะมาเมโลกัน
มันจะเป็นหน้านมกับวัชพืชต้นน้ำบอก <laughs> มันเป็นธัญพืชไม่ใช่วัชพืช
อืม หอมหอมหอม อืม
เอาเรามาแกะกันเลย
อร่อย น่าอร่อยกว่าข้าวซอยทั่วไป
พ่อแกะให้หน่อย
หอมนมมาก มันอร่อยอ่ะ
ดูหน้าหน้าคุณต้นน้ำซีดไหนกันกัดอีกทีดิ
ไปแล้ว
ไหนบอกรสชาตินี้
มาม่าไปแล้วนะ
ไหนพูดรสชาติ <laughs> เป็นไงคะ
อร่อยตาบวม
<laughs> ให้ถามรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อืม
ไม่ใช่พี่ดูแบบ
อืม อร่อย
กินเลยใช่ไหม
จ้าแกก็ซื้อไปให้
อืม
อืมกินได้ไหม อาย ผมไม่เคยดู
ได้ยินแต่เพลง
เหรอ แต่ก่อนพ่อชอบดูมาก
พ่อเอาวางไว้ตรงนั้นได้ไหมเนี้ย
เอาวางไว้นั่นแหละ ไม่หกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำแบบว่าทำแบบ
เมื่อก่อนถ้าถ้าสมัยแม่ ถ้าใครตัวผอมบางๆเขาจะเรียกอีโอลิฟ อ่ะ จะได้โต เปิดใจ
ถ้ากินให้ร้อยหนึ่งเอาปะกล้าปะคำหนึ่ง
ไม่คุ้ม
คำละร้อย
ทำไมจะไม่คุ้มดีต่อสุขภาพด้วย
ลาก่อน
บ๊ายบายกล้องเหรอ
ลามาก่อนมันชื่ออะไรมันมีชื่ออยู่นะ
ฮารุ
ฮะ
ฮารุ
ใช่เหรอ
ป้าชื่อน้องชื่อฮารุพ่ออ่านนี้ภาษาอังกฤษ
ไม่เห็นป้ายชื่อเขาเป็นอันนี้เฉยๆไป ตอนนี้เรา กลับบ้านกันแล้ว
ที่ซีเคก็มีนะเนี่ย
ไปสนาม ชิดขวา ชิดขวา เราต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะครับ
จับแล้วมันผูก
ไป นี่ ถ้ามาทางโรงเรียนมาเรียลัยจะเห็น
พ่อมันจับ
ลายเพ้นท์กำแพงนะ อย่างเท่เลย ไป
อุ้ยลายกำแพงสวยมากเลยพ่อ
ที่เขามาเพ้นท์ สวยใช่
ลายกำแพงรถมอไซค์
ไปสนะเดินไปทางนู้น
นี่ตอน หนูมา ตอนนั้นหนูมาทัศนศึกษาตอนอยู่อนุบาล
เดินมาทางนี้ไหม
เดินอยู่ตรงนี้
ครูเขาพาเดินมาทางนี้เหรอคะ
พ่อเขาว่ารถกระบะสวยมากเลย
อืม
โอ้เขาว่ารถ
อ่ะเขาไม่ได้พาเดินไปทางนู้นเหรอ
ไปทางไหน
ทางด้านทางนู้นเหรอ
มา
คุณครูพาเดินมาทางนี้เหรอ
เดินมาตั้งไกลร้อนก็ร้อน
เหรอ เขาไม่มีหมวกให้เหรอ
มีแต่
ฮะ
ใส่ ก็หมด
ใส่มาอยู่ใช่ไหม
ก็หมด
อ๋อ
มันหายไปแล้ว
โอเค อืม
โอ้พี่ทำไมทำไมตรงนี้พี่บวมจังอ่ะ
อ่ะบอก อ่ะบอกเพื่อนหน่อย กลับแล้ว
สำหรับ วันนี้สองต้น only ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ สองสองต้น only ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบา ย วันนี้ก็สนุกสนานกันอิ่มท้องด้วย
ถ้าถ้า ถ้าจะมาต้องมาเช้าๆหน่อยมันร้อน
มันร้อนใช่ไหม ตอนนี้คือแดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
ร้อน พัดลมพัดลมเปิดเร็วๆ
ไป
อยากให้เขาติดแอร์
เนี่ยสวยมากเลย
กระเป๋าก็ไม่เอาไปสะพายให้เขาก็ถ่ายเขาให้ฉัน
ไหนทำหน้าดิ
พี่ร้อนไหมพี่ร้อนไหม
<laughs> ไป